เรื่องอาหารที่ไม่มีประโยชน์
เอามือวางไว้ที่หัว
ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกับคุณครูฟิล์มและคุณครู
คุณครูเมย์ค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมหน่วยอะไรเอ่ย วันนี้เราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมหน่วยอะไรคะครูเมย์
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะครูฟิล์ม
ก่อนจะทำกิจกรรมคุณครูจะพาเด็กๆไปดูนิทานเรื่องหนูนาปวดฟันผุ
ร้านขนมเปิดใหม่นี่ ไปดูกันหน่อยดีกว่า ไป
ขนมเยอะจัง น่ากินไปหมดเลย
เฮ้อ มีแต่ของหวานๆทั้งนั้น หนูนาละเป็นอย่างนี้ทุกที อยากกินทุกอย่างเลย ลูกอม ทอฟฟี่ก็สีสวย ขนมเค้กก็น่ากิน เอ้านี่ เราแบ่งทอฟฟี่ให้พวกเธอ
ว้าว สีสวยจัง หอมด้วย ขอบใจมากนะหนูนา
ขอบใจมากจ้ะ แต่ไม่เอาดีกว่า พวกเธอน่ะชอบกินลูกอม เดี๋ยวฟันก็ผุหรอก โถ่เอ้ย ชมพู่จ๋า ดูนี่ ผุที่ไหน อย่ากลัวไม่เข้าเรื่องเลยน่ะ เข้านอนได้แล้วนะลูก พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า ค่ะ โอ๊ย แม่จ๋า หนูปวดฟัน ไหนแม่ดูซิปวดมากไหม เหงือกบวมเป่งเลย คงต้องไปหาหมอแล้วเหรอลูก โอ้โอไปทำอะไรมาเนี่ย หนูกินทอฟฟี่ ลูกอม ลูกกวาด แล้วไม่แปรงฟันให้สะอาดแน่เลย ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวนะหมอช่วยถอนฟันที่ผุมากออกให้ก่อน จะได้หายปวด เรียบร้อยแล้วค่ะคนเก่ง ขอบคุณค่ะ ฟันของหนูสวยมากเลยนะ แต่นี่คงชอบกินลูกอม กินทอฟฟี่ละสิ ก็ตอนแรกไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ เวลาที่เรากินขนมหวาน โดยเฉพาะพวกลูกอม หรือทอฟฟี่ ก็จะมีคราบน้ำตาลไปเกาะที่ฟัน นานๆเข้า แบคทีเรียที่อยู่ในปากจะออกมากินน้ำตาล แล้วพวกมันก็จะปล่อยกรดออกมา ทำให้ฟันเป็นรูโบยังไงล่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง หนูเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไป หนูจะต้องแปรงฟันให้สะอาด และมาให้น้าหมอตรวจฟันทุก6 เดือนนะรู้ไหม ฟันจะได้อยู่กับเราไปนานๆ และที่สำคัญต้องไม่กินทอฟฟี่ด้วยใช่ไหมคะน้าหมอ เป็นยังไงบ้างหนูนา หายปวดฟันยัง ดีขึ้นมากแล้ว จริงๆเราน่าจะเชื่อชมพู่ตั้งแต่แรกนะ เธอเองก็เหมือนกันนะตะวัน ระวังจะเป็นอย่างหนูนานะ ถ้ายังชอบกินลูกอมอยู่น่ะ
รู้แล้วนะต่อไปจะไม่กินลูกอมแล้วครับ
นั่นสิ เรานี่เข็ดไปอีกนานเลย โอ้ยปวดแผล
อาหารที่ไม่มีประโยชน์ล่ะคะครูเมย์มีอะไรบ้างนะ
อย่างเช่นน้ำอัดลมเลยค่ะครูฟิล์มที่ไม่มีประโยชน์เลย
อู้ ถ้าเรากินน้ำอัดลมเยอะๆนะคะจะเป็นยังไงคะครูเมย์
จะทำให้มันไปกัดกระเพาะค่ะครูฟิล์ม
อ่าเพราะฉะนั้นกินเยอะๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยแล้วมีอะไรอีกคะอาหารที่ไม่มีประโยชน์
อย่างเช่นลูกอมด้วยค่ะครูฟิล์มลูกอม
โอ้ ลูกอม กินลูกอมเยอะๆจะเป็นยังไงคะครูเมย์
ฟันเราผุเลยค่ะครูฟิล์มฟัน
ฟันหลอเลยใช่ไหมคะไม่มีฟันเลยเวลายิ้มออกมาสวยไหมคะครูเมย์
ใช่แล้ว ไม่สวยเลยค่ะ
ว้ายไม่สวยเลยค่ะแล้วก็ได้ไปหาใครคะถ้าฟันผุน่ะ
หาหมอฟันค่ะคุณครูฟิล์ม
โอ้หาหมอฟันเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไปนะคะก็เด็กๆนะคะก็ได้รู้จักกับอาหารที่ไม่มีประโยชน์แล้วเยอะแยะเลยใช่ไหมคะครูเมย์
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะคุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆไปทำอะไรนะ
เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะเราจะพาเด็กๆไปเล่นเกมกันค่ะครูฟิล์ม
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไปเลยเย้
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไปเล ย
ข้อที่1นะคะให้เด็กๆดูที่รูปค่ะ รูปที่1คือชาไข่มุก รูปที่2คือปู สองรูปนี้นะคะ รูปไหนที่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ข้อไหนนะ ใช่แล้วค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นก็คือ ข้อ1ชาไข่มุกนั่นเอ ง ต่อไปนะคะข้อที่ 2 ดูรูปที่ 1 ค่ะ รูปแฮมเบอร์เกอร์ รูปที่ 2 ไข่ดาว 2 รูปนี้นะคะ รูปไหนที่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะ ลองทายสิคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อ 1 นั่นเอง นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อไหนเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยข้อที่ 1
ไข่ ข้อที่สองลูกอม สามแอปเปิ้ลอันไหนคะเด็กๆติ๊กตัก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 อันไหนนะ เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะครูฟิล์ม
ใช่แล้วค่ะ มันคือลูกอมนั่นเองค่ะเด็กๆ
เอ
เย้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ ข้อไหนที่เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยดูช่วยกันค่ะ ข้อที่ 1
ขนม สองข้าว สามนมค่ะ อันไหนนะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ อันนี้ใช่ไหมคะครูฟิล์ม
ใช่ค่ะมันคือขนมนั่นเองค่ะ
เอ
เด็กๆสุดยอดเลย ตบมือให้เต้งหน่อยค่ะ เย้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกๆใช่ไหมคะครูเมย์
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆสนุกไหมคะ สุดยอดเลย สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะครูเมย์
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์นะคะ ก็อยากที่จะเห็นเด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ โดยบอกคุณครูว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรใช่ไหมคะครูเมย์
ใช่แล้วค่ะ
ให้บอกว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ให้อัดคลิปวิดีโอนะคุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์นะคะ ก็รอชมอยู่ให้ส่งมาที่ไลน์ห้องเราเล
เย
ย้ สำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปวิดีโอตอบคำถามข้อที่ 1 อาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ข้อที่ 2 ถ้ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เราจะเป็นอย่างไร ให้เด็กๆนะคะ อัดวิดีโอแล้วก็ส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้องเราเลย คุณครูฟิล์มและคุณครูเมย์รอชมอยู่นะคะ